ไปเปิดดูนะครับ แล้วก็มีตัวอย่างที่วัด
นะครับสำนักงานสอบสวนโรงเรียน
หนึ่งที่ จังหวัดอุบลราชธานี
ที่
ซึ่งก็สร้างไปก่อนยังไม่ได้ขอสูงกับ สี่ห้า เมตรเลยเออสี่ห้าชั้นเลย ก็ทำเรื่องย้อนหลังขอเป็นพระแก้วมรกต เคยมีข่าวดังอยู่ช่วงหนึ่ง
ข้อมูล
แล้วก็มีเนี่ยมาอ้างข้อความอะไรต่างๆเนี่ยนะผมก็ดูอยู่มันก็ตลกดีนะเนี่ยนะครับ คือทางเนี้ยเขาทีมงานของลุงพลไปลงว่าเป็นพระทองคำแท้ปิดทองแท้
นักข่าวก็มีหลายช่อง
เขาตีความว่า
แต่
อ้างหลอกลวงชาวบ้านว่าเป็นพระแท้มาจากวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ
หลายๆคน
ไม่มากกวนได้ไหม
คุณตีความยังไง
ส่วนให้ดูนะ
นะครับ วันนี้ทุกคนก็ต้องรักษาสิทธิ์ของตนเอง วันนี้ ผมไม่จำเป็นลูกความผมไม่จำเป็นต้องนั่งเฉยๆให้คุณตี คนเราเวลาถอยหลังแล้วอ่ะมันก็พอแล้วครับ ผมคิดว่าทุกท่านน่าจะพอได้แล้ว คดีที่มีอยู่นี่ก็เป็นสิบแล้วนะใช่ไหมเป็นสิบออกไม่รู้นะหกเจ็ดเรื่องเนาะ ผมก็รับอยู่หลายเรื่องนะ แล้วยังมีมาบอกให้เวลาภายในเจ็ดวันแหมเรียนแบบใครก็ไม่รู้ นะฮะมีเรียนแบบด้วยเขาพูดหรือเปล่าไม่รู้นะพูดไหม พูดป่ะฮะคุณพูดเนาะให้เวลาเรียนแบบผมด้วยนะ อันนี้เข้าข่ายข่มขู่ไหมฮะ ถ้าผมข่มขู่เขาก็ข่มขู่แหละครับอ่ะใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้น สิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ใช่เรื่องของคนบ้านกกอกอย่างเดียวนะครับเป็นเรื่องของพวกเราชาวพุทธ วันนี้ลูกศิษย์วัดที่รักวัดพระศรีรัตนมหาธาตุย่อมไม่อยากให้ใครมาแตะต้องวัด โดยเฉพาะเอาเรื่องที่ไม่ดีเข้าไปวัดภายในวัด เขามีแต่เอาเรื่องที่ไม่ดีออกนอกวัด อันนี้จะเอาเรื่องไม่ดีไปหาวัดแล้ว นะครับวันนี้ผมก็กราบวิงวอนไปยัง พี่ๆที่เป็นเจ้าของรายการหรือพี่นักข่าว คือก่อนจะสัมภาษณ์ใครต้องดูด้วยว่าหนึ่งเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นโดยตรงหรือไม่ ถ้าเขาจะสัมภาษณ์ในฐานะที่เป็นพยานเป็น เอฟ ซี เกี่ยวกับเรื่องลุงพลอะไรบางอย่างก็ต้อง ออกตัวเลยว่าไม่ใช่ตัวแทนวัดหรือไม่ได้รับมอบอำนาจมาหรือไม่ได้เกี่ยวข้องกับอะไรเลยเป็นความเห็นส่วนตัวของดิฉันนะ
เป็นบรรยากาศนะครับ การสัมภาษณ์ ทนายสมเกียรติ
เหมือนกับผมตรงเนี้ยเป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะครับเป็นข้อกฎหมายส่วนตัวของผมนะครับถ้าผมตีความผิดผมก็จะไปเรียนใหม่ แต่เท่าที่ผมดูตรงนี้ถามผู้รู้แล้ว ถามผู้รู้แล้วอย่าถามว่าเป็นใครนะผู้รู้ ผมก็ไม่ได้ทำงานคนเดียวครับผมก็มีทีมงานทั้งหมด แต่เวลาผมบุกผมเป็นคนชอบบุก
ประเด็นนี้
นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้ตีความให้ถูกต้อง ให้ตีความให้ถูกต้อง นะครับเขาเคยลงอะไรไว้ในเพจของเขา
ภาพ
กลับไปดูหน่อยซิ คุณย้อนกลับเวลาไปดูไปแก้ไขสิ่งบกพร่องหน่อยซิเห็นไหมคำเดิมอีกแล้ว นะครับแล้วก็อย่าว่าแต่เจ็ดวันเลยครับ เดือนหนึ่งปีหนึ่งผมก็ไม่สนใจลูกความผมไม่สนใจ
มากับเป็นบรรยากาศนะคะ
นะครับคุณแจ้งเลยถ้าคุณคิดว่าลุงพลเป็นคนผิดอะไรคุณแจ้งเลย
ก็คือยังแค่ชั่วโมง
อ่ะคุณแจ้งเลยครับผมก็พูดทำนองว่าถ้าเกิดคิดว่าเขาผิดนะก็ให้ตำรวจหรือให้ศาลเป็นผู้ตัดสิน แต่ในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องตรงนี้เนี่ย นะครับ เอ่อก็ต้องพยายามสื่อสารให้ทุกท่านได้ฟัง ทุกท่านเคยได้เห็นรูปพระที่อยู่ที่โรงหล่อไหมครับพระองค์นี้องค์จริงในขณะอยู่โรงหล่อเคยเห็นไหมครับ ไม่เคยเห็นนะครับ แล้วรถที่เอามาส่งไปเช็คทะเบียนได้เลยนะครับของโรงหล่อครับ นะครับผู้สั่งซื้อหรือสั่งบูชาก็คือคนที่อยู่พิษณุโลก ผู้ชำระเงินก็คือคนที่อยู่พิษณุโลก เมื่อคุณกล่าวอ้างว่าเป็นคนของลุงพล คุณใส่ความทำให้เขาเสียชื่อเสียงนะครับ หมิ่นประมาทนะครับแล้วหมิ่นประมาทด้วยการออกอากาศอย่างนี้ด้วยนะครับ นะครับก็ต้องว่ากันไปครับ นะก็ต้องว่ากันไปสมเกียรติมีหน้าที่ทำงานด้านกฎหมายก็ด้านกฎหมาย ต่อไปผมจะไม่ไปวุ่นวายอะไรกับใครในเรื่องใครจะด่าใครใครจะรักใครเชิญตามสบายครับ นะครับเชิญตามสบาย นะครับ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมคาไว้ก็คือเรื่องของบัญชี บัญชีที่มีปัญหากันอยู่ นะครับ อย่าสับสนสังคมต้องไม่สับสน นะครับสื่ออาจจะออกอะไรไปก็รับฟังได้ไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรรับฟังได้แต่ถ้าอยากรู้เรื่องจริงฟังตรงนี้ การลงประจำวันหลักฐานที่ป้าแตนไปลงประจำวันหลักฐาน เป็นการลงประจำวันในเพจเมื่อปีหกสี่วันที่สิบสองจำไม่ผิดสิบสองกุมภาพันธ์ปีหกสี่ที่มีการแคป แคปเบอร์บัญชีซึ่งคุณจอจานเองก็ยอมรับแล้วว่าลืมลบออก ออกรายการด้วยถ้าได้ยินกันหมดไหมครับเขาพูดทำนองว่ามี มีกลุ่มเขาบอกให้ลบทิ้งซะแล้วป้าแตนก็บอกแล้วว่าอยู่ไปเดี๋ยวมันจะเสียหายนะให้ลบออก แต่ถามว่าสิ่งที่คุณจอจานไม่ลบออกผิดไหมไม่ได้ผิด คุณจอจานอย่าเข้าใจผิดนะครับคุณไม่ได้ผิด แต่ทำไมคุณถึงมาพูดอะไรอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นผมงงเหมือนกันผมก็ยังงงตัวเองอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น คุณจอจานได้เคยคุยกับผมหลายสิ่งหลายอย่าง แสดงความบริสุทธิ์ของตัวเองอยู่กับผม แล้ววันนี้ทำไมคุณจอจานแต่สิ่งที่คุณจอจานพูดว่าออกรายการเมื่อคืนนี้ถูกต้องนะ เขาไม่ได้พูดผิดแต่เขายันมาว่า ทำไมป้าแตนเนี่ยเป็นคนให้เองทำไมไม่ยอมรับ ยอมรับตั้งแต่วันแรกแล้วครับ ใครบอกไม่ยอมรับเพราะเรารับเงินจริงๆ ถูกไหมครับคุณจอมีความสงสารครอบครัวลุงพลเลยมีไปจัดกลุ่มกันขึ้นมากลุ่มช่วยคนไร้คนยากว่าไปไปเปิดรับบริจาคได้เงินมาจำนวนหนึ่งส่งมาให้ทางนี้ เอฟ ซี ในกลุ่มนั้นก็เลยบอกว่า ลบบัญชีป้าทิ้งนะแล้วป้าก็บอกแล้วด้วยลบบัญชีทิ้งนะเดี๋ยวมันจะเสียหายเขาก็ยอมรับในออกรายการไปแล้วถ้าได้ยินป่ะครับมีใครได้ยินไหม หรือผมได้ยินคนเดียว อ่าไม่เป็นไรแล้วก็ ไม่ได้ผิดเลย คือสิ่งที่คุณจอจานทำไม่ได้ผิดอะไรเลย คุณจอจานเป็นผู้มีพระคุณด้วยซ้ำไปที่ให้ความสงสารเมตตากับ น้องพลกับน้องแตนเขาพูดอย่างนี้เลยนะ สงสารครอบครัวเขาเขาเป็นคนดีนะทนาย คุณจอจานก็เป็นคนดีครับ แต่อาจจะสำคัญผิดอาจจะเข้าใจข้อเท็จจริงคลาดเคลื่อนก็เลยไปออกอากาศอะไรแบบนั้นผมก็ไม่ไม่ได้โกรธแก เนี่ยผมจะกราบขอขมาพี่จอครับถ้าสิ่งที่ผมพูดเมื่อตอนนั้นเนี่ย มันทำให้พี่ไม่สบายใจผมกราบขอขมาอีกทีหนึ่งอยากคุยโทรศัพท์กับแกมาก อยากคุยมากนะครับโทรศัพท์ ลุงพลแซวผมเหรอนะ <laughs> แล้วก็ อยากให้พี่ๆยูทูบเบอร์ออกอากาศออกไปในลักษณะอย่าตัดต่อ พี่น้องประชาชนที่เขาฟังเนี่ยเขาจะได้เต็มๆมันจะได้กระจ่างสังคมบ้านเราตอนนี้เกิดความแตกแยกกรุงเทพก็แตกแยก เห็นไหมครับ มีม็อบเมิบอะไรก็ว่าไปความคิดเห็นแตกต่างตรงนี้ก็ความคิดเห็นแตกต่างรักกับไม่รัก เชื่อกับไม่เชื่อ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นอะไรที่จะสลายพวกนี้ได้ล่ะ อะไรที่จะสลายสิ่งที่มันมืดมนได้ก็คือความจริง
แล้วก็ไล่สุดลงมา
แสงแห่งความจริงเท่านั้นที่จะสลายความมืดมืดบอด พวกเราต้องกลับมารักกันนะครับผมไม่รู้ว่ายูทูบเบอร์ที่อยู่เนี่ยไม่รู้ใครรักใครใครเกลียดใครผมไม่รู้
ครั้งแรก
นะครับทุกคนมีสิทธิ์ในการดำรงชีวิตของตัวเอง ผมคุณผมก็ไม่มีสิทธิ์ไปละเมิดของพี่ยูทูบเบอร์ ท่านจำได้ไหมครับผมเคยบอกแล้วเดี๋ยวต่อไปยูทูบเบอร์จะมีกฎหมายมารองรับเรียบร้อยครับผมว่ามาแน่ ผมว่ามาแน่เพราะ ไหนๆวันนั้นคุณเมเดย์เคยสัมภาษณ์ผม การเป็นยูทูบเบอร์จะต้องประกอบด้วยคุณสมบัติที่ควรจะมีนะครับหนึ่งวัยวุฒิ ไม่ใช่เด็กเจ็ดขวบก็จะเป็นยูทูบเบอร์ นะครับวัยวุฒิ ผมคิดว่าน่าจะสิบแปดปีขึ้นไปน่าจะพอได้แล้วรู้เรื่องคือหมายถึงแยกแยกแยะผิดชอบชั่วดีได้ละ สองการศึกษาไม่เน้นแต่จะต้องมีความเข้าใจภาษาไทยได้ดี บางคนอ่านออกมายังไม่ถูก สมเกียรติยังเขียนเป็นจอจานกลายเป็นผมเป็นคนขี้เกียจเลยครับ ผมรอเรือต่อเต่าสระอินะครับ นะครับพี่ๆท่านใดที่เขียนชื่อสมเกียรติผิดกรุณาไปแก้นะครับสมเกียรตินั่นคือขี้เกียจสมชื่อ นะครับของผมเกียรติที่แปลว่ามีเกียรตินะครับเกียรตินะครับเห็นไหมครับการศึกษาต้องมีพอสมควรอ่านออกเขียนได้ นะครับสาม สำคัญที่สุดเลยก็คือต้องมีจริยธรรมของตัวเอง การนำเสนอข่าวของท่าน ท่านอย่าคิดว่าเสนอสุขสนุกสนุกนะครับเนี่ย วันดีคืนดีอาจท่านอาจจะกลายเป็นจำเลยหรือผู้ต้องหาก็ได้นะครับ ท่านอาจจะกลายเป็นพยานในชั้นศาลก็ได้นะครับ เพราะผมต้องหมายเรียกท่านไปนะครับเพราะเพจนี้มันเป็นเพจของท่านไง ผมก็ต้องเอาท่านไปยืนยันว่าคุณเอามาจากไหน คุณเอามาจากนางคนนี้อ่ะคุณก็ต้องมายืนยันว่าเอามาจากนางคนนี้ มันจะกลายเป็นจำเลยร่วมหรือเปล่า เป็นพยานแล้วแต่พฤติการพฤติกรรม นะครับเพราะฉะนั้นขอให้พี่ๆยูทูบเบอร์เสนอข่าวโดยยึดหลักของผมสามข้อนี้ให้ดีๆ ต้องวัยวุฒิต้องถึง อายุมากเกินไปก็ต้องพิจารณานะครับ ต้องพิจารณานิดหนึ่งไม่ได้ห้ามแกทำนะแต่ว่าอายุมากเกินไปบางทีอาจหลงหลงลืมลืม อ่ะหัวเราะเลย <laughs> โดนใจโดนใจนะครับสองการศึกษาไม่จำเป็นต้องจบปริญญาโทปริญญาเอกอะไรหรอก อ่านภาษาไทยให้คล่องแล้วกัน เวลาผมพูดอะไรผิด พูดพระพุทธชินราชเนี่ยลิ้นรวยไหมครับผมจะใหม่พระพุทธชินราช เราต้องซ้อมบ่อยๆเพราะบางทีบางคำมันเป็นคำควบกล้ำ นักข่าวบางคนกว่าจะได้บัตรนักข่าวนี่อ่านแล้วอ่านไปร้อยเที่ยวนะครับกว่าจะได้บัตรนักข่าว นะครับเพราะฉะนั้นสามก็คือเรื่องจริยธรรมส่วนตัวเพราะคุณจะต้องไปรับผิดชอบกับสิ่งที่คุณเกิดขึ้นเอง เอาคุณเสนอออกมานี่คุณมีส่วนร่วมในการกระทำความผิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเป็นทางบวกคุณก็แล้วไป แต่ถ้าเป็นทางลบคุณก็รอ เพราะเท่ากับคุณเป็นผู้ที่ถ่ายทอดส่วนหนึ่งเหมือนกัน นะฮะ
ไปทางที่ก่อนเด้อ
หมิ่นเขาพรบคอมเอาไปลงไม่กลั่นกรองก่อน
เจ้าสิไปบ้านเจ้าบ่มื้อนี้
นะครับ ก็ ฝากเรื่องของเพจต่างๆที่บอก
เอาแล้วเมื่อแล้วไป
อย่าสับสนสังคมพี่น้องประชาชนอย่าสับสน
ไปนอน เออเขาก็อยู่ประจำการอยู่นี่แหละ
ผมไม่เคยพูดถึง เบอร์บัญชีที่ให้เมื่อเดือนกรกฎาคมปีหกสาม
โอ้ยถ่ายทางใดคือหลายฉบับ
ไม่มีอะไรนั้นอยู่ในนั้นเลยไม่เกี่ยวเลย
มีคนมองเข้า
ใครจะโอนกี่ครั้งเอาไปเอาไปส่งต่อกี่ร้อยกี่พันครั้งไม่ผิดครับ ไม่ผิดนะครับเสียงดังฟังชัดนะครับ คุณจอไม่ได้เป็นผู้ที่กระทำความผิดนะครับ
สวยจังเลย
แต่ผมหมายถึง เพจที่ไปขอบออกมา
คือมืดใช่ปะ
มาลงในปีหกสี่ แล้วเขียนว่ารู้สึกมีแผนร้ายมันรู้ได้ยังไงวะ มันมีจิตมั้งพลังงาน แล้วก็ลบทุกอย่างที่ขวางหน้าที่เป็นของเจ้าของเพจเดิม คุณคุณจอจานอาจจะตกใจเอ้ยของฉันนี่ แล้วถ้าฉันไม่ออกมาพูดนี่ฉันจะกลายเป็นจำเลยร่วมหรือไม่ ผมก็บอกแล้วว่ามันไม่เกี่ยวพี่ครับมันไม่เกี่ยวนะครับ สื่อต้องออกอากาศแบบนี้บอกวันนี้ไปเลยตั้งหัวข้อไปเลยความจริงเกี่ยวกับเพจ เมื่อปีหกสามหรือความจริงเกี่ยวกับองค์พระพุทธชินราช นะครับหลังจากวันนี้ก็ขอให้จบอย่าไปทำให้วัดแปดเปื้อนอย่าลากออกมาอีกเลย สงสารคนพิษณุโลก เขาเป็นเจ้าของบ้านนั่นน่ะแต่พวกเราอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ไปลาก องค์ท่านมา พูดกัน คนละอย่างสองอย่าง นะฮะแล้วก็ผมยังยืนยันอยู่เสมอครับวันนี้ถึงแม้ผมจะไม่ออกแนวแบบที่ไปด่าใครไม่เอาละพอละ ผมรู้สึกว่ามันเป็นการ อาจจะรู้สึกความรู้สึกไม่ดี ก็ต้องกลับขอขมาแต่ผมที่ผมว่า ผมจะฟาดงวงฟาดงา ฟาดงวงฟาดงาเป็นช้างเลยจะฟาดงวงฟาดงาความจริงออกมาให้ได้ จะทำหน้าที่ของนักกฎหมายตรงนั้นในการฟาดงวงฟาดงาออกมานะครับไม่ใช่ว่าเอางวงงาไปฟาดใครให้มันตายไม่ใช่นะคือจะขุดจะแทงจะดันจนกว่ามันจะเห็นแสงแห่งความจริงอ่ะ จนศาลพิพากษาอ่ะ เมื่อศาลพิพากษาแล้วผมก็จะมานั่งแถลงสุดท้ายแล้วผมก็ลุงพลครับบ๊ายบายเราอย่าเจอกันอีกนะขอร้อง เพราะเจอกันอีกทีแสดงว่าคุณมีเรื่อง <laughs> คนมีเรื่องเท่านั้นถึงจะหาทนาย ถูกไหมครับคนมีเรื่องถึงเรียกทนาย นะครับแล้วก็คนเราผิดพลาดกันได้แก้ไขได้ ผมก็ผิดพลาดได้ผมก็ต้องแก้ไข พี่ๆทุกคนที่เป็นยูทูบเบอร์นับแต่วินาทีนี้ลองเอาหลักการของทนายสมกียรติไปใช้ดู การเป็นยูทูบเบอร์ที่ดีเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมืองมากนะ คุณรู้ไหมสิ่งที่คุณกำลังถ่ายทอดอยู่นี้เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและสังคมนะ ถ้าคุณถ่ายทอดไปในทางที่ผิด ลูกหลานเราที่ดูอยู่จะเกิดความเกลียดชังมันเป็นคลื่นพลังงานบางอย่าง ถ้าคุณถ่ายทอดสิ่งที่เกลียดชังออกไปคนที่รับฟังจะรับความเกลียดชัง เวลาเราพูดถึงองค์สมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทำไมผมน้ำตาไหล ทำไมผมรักท่านน่ะทั้งที่ผมไม่เคยในชีวิตนี้ไม่เคยเจอท่านมาเลย แต่ผมได้รับสื่อสารมวลชนที่ถ่ายทอดออกมาพระราชพิธีต่างๆพระราชกรณียกิจต่างๆนะครับผมรู้สึกปลาบปลื้มที่ได้เป็นคนไทยผมรู้สึกว่าได้เห็นในหลวง ผมรู้สึกเห็นใจท่าน นะครับแค่นั้นเอง นะครับผมรู้สึกเห็นใจท่านนะครับ เพราะฉะนั้นพยายามถ่ายทอดสื่อที่ดีๆออกไป นะครับถ่ายทอดสื่อที่ดีๆออกไปด้วยนะครับทุกท่าน
ฟังมาให้กำลังใจ
ถ้าหากท่านไม่ทำก็ตัวใครตัวมันกามุนาวัตตีโลโค คุณอัจฉริยะก็บอกว่า ใครทำอะไรไว้ก็ไปรับเอา คำนี้เป็นสัจธรรมเที่ยงแท้และแน่จริง คุณอัจฉริยะพูดเองในตอนไลฟ์สดว่าใครทำอะไรไว้ก็ไปรับเอาแกก็นักเลงนะคือหมายถึงว่าถ้าผมผิดศาลตัดสินว่าผิดจะฟ้องร้องกลับแกก็เอาเลย ก็คือนักเลงไงคือเวลาถ้าผมผิดผมก็ยอมไง ก็ใช้ได้ เป็นคนน่านับถือใช้ได้นะครับ ผมเองไม่ใช่ศัตรูแกย้ำเสมอคุยกันเรียกพี่เขาก็เรียกผมพี่ทั้งที่ผมอ่อนกว่า คือผมเคารพแกถึงแม้แกจะอาจได้ยินข่าวว่าแกเรียนกฎหมายยังไม่จบใช่ไหม แต่รู้สึกว่าแกก็เป็นนักกฎหมายโดยดุษฎีบัณฑิตแล้วนะ เพราะแกทำงานประชีพประจำวันเกี่ยวกับกฎหมายไงแกเลยสำเร็จดุษฎีบัณฑิตแล้วไงเป็นนักกฎหมายแล้ว นะครับ โอเคมีใครจะถามอะไรไหมครับ มีใครจะถามอะไรไหมครับเกี่ยวกับเรื่องที่ผมแถลงไปแต่ว่าเรื่องที่เกี่ยวกับการออกสื่อไปเมื่อวานนี้ ขอให้เป็นเรื่องของทางผู้เสียหายพิจารณาเอา ว่าจะมีการดำเนินการอย่างไรต่อไป แต่สิ่งที่ยืนยันแน่นอนคือขอเวลาผมสักหน่อยผมจะเอาหลักฐานตัวจริงมาแสดงให้ทุกท่านได้ดู ไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นคนสั่งจองพระ โรงหล่อ นะครับรถที่มาส่ง ใบเสร็จการว่าจ้าง หนังสือจากวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ นะครับทุกอย่างผมจะนำมาแสดงบนโต๊ะอย่างนี้ให้ท่านได้เห็นอย่างนี้ แล้วท่านใดอยากจะดูก็ดูไป นะครับไม่ใช่สิ่งที่ปกปิดอะไรมันเป็นเรื่องที่ควรจะบอกต่อสังคม นะครับย้ำนะครับพระที่อยู่ตรงนี้ผมมองว่าไม่ใช่ไม่ใช่องค์จำลอง ตามกฎกระทรวง พระที่อยู่นี่คือ เอ่อเป็นพระพุทธรูปที่มีจำหน่ายมี การสั่งซื้อหรือการสั่งบูชาได้ตามโรงหล่อทั่วๆไปและร้านสังฆภัณฑ์ทั่วๆไป นะครับและก็ไม่เคยบอกว่าเป็นพระแท้มาจากวัดพระมหาธาตุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุเพียงแต่มีการลงโดยคุณที่เป็น เอฟ ซี ว่า เป็นพระพุทธชินราชปิดทองคำแท้ ไม่เชื่อมาดูได้ครับคำพูดมันบิดไม่ได้ครับมีอยู่ตรงนี้เดี๋ยวจะให้ท่านถ่ายตรงเฉพาะตรงนี้ เป็นพระพุทธรูปปิดทองคำแท้ เมื่อคนออกสื่อให้การอย่างนั้นไปแล้วก็ต้องไปรับผิดชอบด้วยตนเอง ผมไม่เคยรู้จักเขามาก่อนนะเขาก็สวยดีนะ คือน่ารักดี นะครับแล้วก็ผมก็ไม่เคยรู้จักเขามาก่อนว่าเขาเป็นใครมาจากไหนแต่วันนี้ที่มาแถลงหนึ่ง เพื่อวัดครับไม่ใช่ตัวแทนวัดนะครับเพื่อพระศาสนาเพื่อวัดย้ำนะครับไม่ใช่ตัวแทนวัดนะครับเพื่อวัดพระศาสนาสอน
อยู่อยู่อยู่ลำปางนะครับ
เพื่อแก้ข่าวให้กับลูกความผม
อยู่อำเภอไหนครับ
เป็นหน้าที่ของทนายที่จะต้องมาแถลงข้อเท็จจริงให้กับสังคมได้รับทราบว่าลูกความผมไม่ใช่คนเลวร้ายขนาดนั้น คือไม่ใช่โจรที่ไปอ้างวัดมหาธาตุแล้วก็เอาพระท่านมาไม่ใช่แต่เรื่องอื่นว่าไปตามกระบวนการกฎหมาย
เดิน
นะครับ นะครับโอเคนะฮะมีใคร จะถามอะไรไหมครับถ้าไม่มีเดี๋ยวผมจะไปเลี้ยงน้ำ
ที่พิษณุโลกครับไปวันไหนครับ
ไม่บอกครับ ผมนินจาครับ ผมนินจาครับผมไปไหนผมไปเงียบๆ
พระพระพระดังๆมีลิขสิทธิ์ใช่ไหมครับ
อะไรนะ
พระดังๆต่างๆพระพุทธเจ้าพระ
ไม่ไม่ไม่ใช่ลิขสิทธิ์ครับคุณเข้าใจผิด
เป็นยังไงครับ
ถ้าเป็นลิขสิทธิ์นี่ตายกันทั้งประเทศเลยครับ คือเขากำหนดขึ้นมาเฉยๆคือพระเนี่ยเป็นพระคู่บ้านคู่เมือง ประชาชนคนไทยทุกคนคือเจ้าของลิขสิทธิ์ครับ ประชาชนทุกคนคือเจ้าของท่านเพราะมันเป็นสมบัติของชาติ
ไม่ใช่ไข่นะเป็นลิขสิทธิ์
ถูกต้องไหมครับเพียงแต่ว่าการที่เราจะบูชาคุณเห็นไหมมันมีการสร้างพระ ทุกองค์เลยหลวงพ่อบ้านแหลมก็มีหล่อ เอ่อพุทธโสธรก็มีหล่อเห็นไหมครับพุทธชินราชพระแก้วมีหมดเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องลิขสิทธิ์เพียงแต่กฎหมายกำหนดว่าเฮ้ย ถ้าคุณจะสร้างพระคู่บ้านคู่เมือง เจ้าจงทำตามกฎระเบียบหน่อยนะ เช่นที่ต้องเหมาะสมนะ ถูกไหมครับ ต้องให้ผมมาตรวจหน่อยนะว่ามันเหมาะสมจริงหรือไม่ ถูกไหมฮะไม่ใช่ตั้งเอาท่านไปวางที่พื้นไล่ประชาชนข้ามไปข้ามมา ขอโทษนะครับสุนัขก็ขึ้นไปเยี่ยวใส่ท่านได้อย่างเงี้ยมันไม่เหมาะสม แต่ถ้าอยู่ในแท่นบูชาแบบนี้ผมคิดว่าเหมาะสม สูงกว่าหัวผมอีกแต่ไม่รู้ข่าวไปบอกแค่เอว ท่านว่าสูงเท่าเอวหรือสูงเท่าหัวครับ เท่าหัวนะครับ สิ่งที่ออกสื่อไปทั้งหมดทำให้ประชาชนที่อยู่กรุงเทพอยู่เชียงใหม่อยู่ลำปางบางทีเฮ้ยทำไมเอาพระพิษณุโลกเฮ้ยทำไมเอาพระใช้ไปวางแค่เอววะ มันสับสนวันนี้ก็เลยต้องชี้แจงตรงนี้หน่อยนึง
เขียว วังน้ำเขียว
นะครับชี้แจงนิดนึง ไม่มีคำว่าลิขสิทธิ์มันเป็นเพียงว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองที่คนไทยทุกคนเวลาจะจะสร้างท่าน ต้องทำตามกฎระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการหน่อย นั่นเอง ถ้าเป็นลิขสิทธิ์สังฆทานแถวแถวช้างเดี๋ยวขนหนีกันหมดเลยครับตอนนี้ นะฮะสังฆภัณฑ์ต่างๆหนีกระเจิงหมดครับ
เป็นยูทูบเบอร์ได้
นะครับไม่เกี่ยวกับว่าลิขสิทธิ์นะครับไม่เกี่ยว
ทนายขอบคุณน้ำที่ท่านทนายเลี้ยงรอบที่สองนะคะ
ครับ เดี๋ยวจะเลี้ยงรอบที่สองอีกเนี่ยครับเอ่อ
ค่ะ Happy Birthday ค่ะ ท่านทนาย
Happy birthday
เอาวันเกิดเลยครับ
ไม่เกิดไปวันที่ยี่สิบ
Happy Birthday ท่านทนายค่ะ ค่ะ
อ๋อครับผม
วันทนายความ ก็เลยนิสัยก็เลยกลายเป็นทนายจ๋าเกินไปบอกก็ไม่รู้ ต้องไปบอกพ่อแม่ผมทำไมไปคลอดผมวันนั้น ยี่สิบธันวาคมยี่สิบกุมภาพันธ์เป็นวันทนายความ
ร้าน
ค่ะโอ
ก็เลยกลายเป็นนิ้สัยทนายอย่างนี้เลยบอกก็ไม่ทราบ
ท่านไม่ได้เป็น
บรรยากาศดีก็เคยเกิดเล่นนะเนี่ย
ก็คือเขาเรียกว่าเกิดตรงอาชีพอ่ะ นะครับ ฝากข้อคิดดีๆกลับไปแล้วก็คำพูดผมอาจจะดูแข็งๆนิดนึง
ยินดีด้วยค่ะ
ท่านต้องเข้าใจนะครับผมยังบอกเสมอๆ ท่านเฉลิมอยู่บำรุงก็เป็นท่านเฉลิม ถูกไหมครับ คุณพุทธเองก็เป็นคุณพุทธเพราะว่าคุณพุทธเป็นคนมีลีลาในการพูดพี่สรยุทธ์ก็มีลีลาพี่สรยุทธ์เพราะฉะนั้นสมเกียรติก็คือสมเกียรติครับ คุณเปลี่ยนผมไม่ได้หรอกครับ นะแล้วผมฝากประโยคเด็ดไม่รู้พี่อะไรนะนุจรีเหรอไปดูแกหน่อยนะแกชอบดึงประโยคประโยคเด็ดของผมออกมา คือคุณไม่รักผมแต่ผมจะรักคุณคุณห้ามผมรักคุณไม่ได้หรอก ถูกไหมเป็นเรื่องของผมนี่เนาะคุณไม่รักผมไม่เป็นไรผมรักคุณก็พอ เมื่อผมรักคุณผมก็ไม่ปองร้ายคุณจริงไหมแต่ถ้าคุณไม่รักผมคุณอาจจะปองร้ายผมก็ว่ากันไป นะฮะแค่นั้นเอง นะครับเข้าใจเรื่องพระพุทธชินราชให้จบแล้วนะครับวันนี้ต้องจบฝากพี่ยูทูบเบอร์ส่งออกไปแชร์ไปเยอะๆใครรับชมรับฟังอยู่แชร์ไปเยอะๆนะครับยังไงก็ตามผมจะพูดบนพื้นฐานพื้นฐานของข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายผมจะไม่เอาลอยๆแล้วต่อไปนี้ทุกอย่างก็คือจะพูดให้มันถูกต้องตามพยานหลักฐานเอกสารเดี๋ยวจะมาแสดงอีกทีหนึ่งในข้างหลังนะครับ
ขอบพระคุณค่ะท่านทนายค่ะ
โอเคนะครับอ่ะ ถึงเวลาที่ผมจะต้องดูแลทุกท่านบ้างแล้วนะครับจะเอาร้านไหนดีครับอ่ะอ่ะปิดเลยป่ะครับปิดเลยป่ะขอบคุณครับ
channel ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ